โอ้โหบอสแน่ๆบอสแน่ๆปลา ว่ายเต็มไปหมดปลาเทวดาเหรอ ดอกกุหลาบ นึกถึงแฟนเลย ที่ร่างสลายกลายเป็นกุหลาบ เฮ้ย มีคนแอบมองมีปีศาจแอบมองอยู่ เห็นใจ นั่นแน่ไอตัวที่มันโดดไปโดดมาเมื่อตอนแรกนี่หว่า ระวัง เป็นอะไรไหม
It only attacked when.
อ้าว มันโจมตีเราเพราะว่า มันมาแล้ว เราไปเด็ดดอกกุหลาบนั่นเอง มันจะเร็วกว่าเราไหมเปิดก่อนเราวะเนี่ย
Watch, Gustav.
โอ้เปิดก่อนด้วย โอ้ยโอ้โหทับเลยโอ้โห โอ้โหขอโทษหลบไม่ทันหลบได้ทีเดียว เอา spark ติด burn ไปก่อนเลย นี่เฮ้ยโอ้มันอันนี้ หมา target ไป เออโอ้โหยังถึก
Let deep flow.
ไหนลองท่าใหม่ซิ เออ โอ้โหดเลยเพิ่มหลอดพลัง4ขั้น มันติด burn อยู่ใช่ไหมตอนนี้มันติด burn อยู่ เราก็ซัดซ้ำอีกรอบได้ โอ้โหนี่มันท่าเพิ่มเกรด โอ้ยโอ้ย โอ้โหนึกว่าจะเคาน์เตอร์แล้ว ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ติด burn ไป เดี๋ยวกูสตั๊บไปใช้ท่านั้นทีเดียว มันโดนมาแล้ว ฮึบโอ้โหโดน2 3โอ้โหลงไม่ทัน
Now was our chance.
อันนี้ก็ฮิวให้น้องก่อน เพราะว่าน้องเลือดบาง น้อง9ขีดแทงทะลุไปเลย เพิ่ม defense ให้ตัวเอง ทำอะไร โอ้โหมันเรียกดอกไม้งามมา เฮ้ยอะไรวะ1 2 3 4 โจมตีไม่ได้ด้วยนะ โจมตีได้แค่ตัวมัน ถ้างั้นเราก็ เอา Thunderfall ไป
Lightning.
โอ้แรง Thunderfall แรง โดดแล้วโดด2 2โดด3หลบได้หมดเลย เมอ ทำให้มันติด burn หน่อยลูก Spark
On me.
กูสตัฟ8แล้วเดี๋ยวใจเย็น ตานี้ อุ้ยถ้าหลอดพลังหมดหลอดพลังหมด โจมตีไปก่อน มันเอาอีกแล้ว
I'm ready.
เดี๋ยวน้องเมอร์มีเยอะน้องเมอร์มีเยอะ ใช้ถ้าน้องเมอร์ยิงได้2 3อย่าให้มันครบ4ให้มันหุบไป แล้วเราก็ การ์ดอัพให้ อาเจหน่อย ขอท่าสึนามิ เพิ่มพลัง แล้วก็ใช้ Thunderfall
Lightning.
เพราะมันแรงมากกับไอตัวนี้ โอ้โหพี่กระจาย
Take cover.
โดดมาแล้วโดดมาแล้ว โดดอีกรอบแล้ว ไม่ยากไม่ยาก มาว่ะ overcharge ว่ะ
For those who come after.
ตายไหมแรงสุดๆ มันติดสถานะอยู่โอเคทันฟูรี่ สุดยอดน้องเมอร์ ติดไฟไป เจ๊มันหายติดไฟแล้ว เจ๊เสริมท่าไฟหน่อย
Feel the burn.
ไอ้มอลล่อให้มัน burn ไป ลูกพี่โจมตีปกติไปก่อน น้องเมอร์ท่าหมดแล้วโจมตีปกติไป กลางดอกไม้อีกแล้วว่ะ เฮ้ยโอ้โห
Chroma is flowing.
ชิบหายละ เต้ ขอเพิ่มหลอดหน่อย
Chroma is flame.
4แล้วก็ยิงไปก่อน1 2 3 4แล้วก็5แล้วก็โจมตีปกติให้มันที่ตัวมัน เออ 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 เอ้ย เอ้ย เราไม่ให้มันยิงหรอก1 2 3 4 5เฮ้ย6เอออ่ะ ไม่ให้ทำหรอกถ้าอะไรก็ไม่รู้แหละแต่แม่งต้องอันตรายแน่ๆสปาร์คไปลูก โอ้ยกดผิด เฮ้ยยังเหลืออีกเหรอ หายละ โอ้โหโดนทีน่าจะตายนะเมื่อกี้ เมื่อจัดเลย เออ มาร์คไปดิ marking ไปโอ้ย
Is coming.
สึนามิจ้า
A storm is coming.
และฉันก็ใช้ท่า Thunder Fall สวยปิดสวยๆเลเวลกระฉูดโอ้โห
Gustave, wait!
สต็อปเดี๋ยวก่อน
It seems peaceful, as long as we don't touch the flowers.
เหมือนจะอยู่มานานแล้ว นะ
Yeah, let's not get too sentimental.
พยายามแบบปกป้องไม่ให้อะไรทำร้ายต้นดอกไม้เหรอ
It's still a Patriots creation.
อ้าวน้องเมอร์ น้องเมิร์เหมือนจะทำความเข้าใจได้ อ้าวไม่ยอมหนีไปแล้ว
Damn, Maya, what was that?
ทำอะไรเนี่ยเมอร์
It felt familiar somehow.
Gustave,
เหมือน ครอบครัว
we won't understand what's going on if we kill everything that moves.
ละมั้ง
Look, a red tree. The Gestral village must be ahead.
ดูต้นไม้สีแดง นั่นสิ หมู่บ้านไปทางนั้นน่ะ
You know what Nevrons are capable of.
She'll be fine.
รู้อันตรายของอะไรนะ
She'll be fine.
สัตว์ประหลาด เธอจะไม่เป็นไรเหรอเธอไม่เป็นไรเหรอเออ